สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Rajabhat Talk ในงานพิธีพระราชทานปริญญาบัตร มหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคกลาง และมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และในวันนี้นะครับ เราได้รับเกียรติจากท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชุติกาญจน์ ศรีวิบูลย์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ผมอยากทราบจำนวนบัณฑิตที่ได้รับพระราชทานในวันนี้ด้วยครับ
ค่ะ บัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรในปีนี้นะคะ ค่ะ มีทั้งหมด เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบห้า รายค่ะ
ครับ มีหลักสูตรอะไรบ้างครับผม
สวนสุนันทาของเรานะคะ จัดหลักสูตรตั้งแต่การศึกษาชั้นประถมวัยนะคะ จนถึงระดับปริญญาเอกนะคะ มีหลักสูตรทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด หลักสูตรนะคะ แล้วก็มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด สาขาค่ะ ก็สวนสุนันทาของเรานะคะ จัดการเรียนการสอนเนี่ยของเราเมื่อตั้งแต่อดีตที่ก่อสร้างมานะคะ ตั้งแต่ที่ยกระดับเป็นสถาบันการศึกษานะคะ ค่ะของเราเนี่ยมีแค่เพียง หก คณะในโครงสร้าง แต่ตอนนี้เนี่ยเราขยายออกมาถึง แปด วิทยาลัยในกำกับนะคะค่ะ ตรงนี้เนี่ยทำให้เราเนี่ยถามว่าทำไมสวนสุนันทาถึงต้องแตกออกมาอีก แปด วิทยาลัยในกำกับ เพื่อที่ตอบสนองนะคะ ในภาคธุรกิจและภาคเอกชนนะคะค่ะ เรามีตั้งแต่วิทยาลัยพยาบาลและสุขภาพนะคะ เรามีวิทยาลัยการจัดการอุตสาหกรรมบริการ เรามีวิทยาลัยโลจิสติกส์และซัพพลายเชน เรามีวิทยาลัยสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะ เรามีวิทยาลัยการเมืองและการปกครองนะคะ แล้วก็เราก็มีทั้งวิทยาลัยนิเทศศาสตร์ แล้วก็มีวิทยาลัยสหเวชยกรรมศาสตร์นะคะ ตรงนี้เนี่ยเพื่อตอบสนองนะคะ จากจากสิ่งที่โลกเราเกิดการเปลี่ยนแปลง ประเทศเราเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ ในการผลิตบัณฑิตเนี่ยเราป้อนทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะคะ ซึ่งสาขาพยาบาลศาสตร์เนี่ยเราผลิตมาเนี่ยเรานักศึกษาของเราเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำงานทั้งหมดนะคะ แล้วก็วิทยาลัยสหเวชศาสตร์นะคะ เราก็ผลิตมาก็หมดนะคะ ไม่มีนักศึกษาที่จะเหลือแม้แต่ทางมหาวิทยาลัยเองนะคะ จะต้องการนักศึกษาเพื่อเข้ามาทำงานในมหาวิทยาลัย แต่เด็กของเราก็ถูกจองแล้วก็ไปทำงานยังอุตสาหกรรมต่างๆนะคะ ทางภาครัฐและเอกชนรวมถึงไปทำงานที่ต่างประเทศด้วยนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะว่าก็ขอเชิญชวนนะคะ ถ้าใครท่านใดผู้ปกครองนะคะ ถ้ามองเห็นถึงความสำคัญในเรื่องของการศึกษา ในเรื่องของคุณภาพมาตรฐานในการจัดการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ก็อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ได้เข้ามาเยี่ยมชมในเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาได้นะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ความโดดเด่นของมหาวิทยาลัยท่านเป็นอย่างไรบ้างครับ
จุดเด่นของมหาวิทยาลัยของเรานะคะค่ะเราเนี่ยผลิตบัณฑิตนะคะในการผลิตบัณฑิตเราจะมีการสร้างความร่วมมือนะคะกับผู้ประกอบการสถานประกอบการทั้งภาค ธุรกิจและก็ภาคเอกชนภาคอุตสาหกรรมนะคะเพื่อที่จะให้นักศึกษาของเราเนี่ยได้มี ความรู้ความสามารถในการปฏิบัติงานจริงณสถานที่จริงนะคะแล้วก็การจัดการเรียนการสอนทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนนะคะแล้วก็ในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยทำไมถึงจะต้องมีการที่จะให้อาจารย์ของเราเนี่ยอาจารย์ของเราต้องไปฝังตัวในสถานประกอบการนะคะเพื่อที่ได้รับข้อมูลความรู้ แล้วก็สิ่งที่ทันสมัยนะคะเพื่อที่จะมาจัดการเรียนการสอนในภาคทฤษฎีให้กับนักศึกษาของเราค่ะ
ครับก็ถือว่าท่านได้จัดการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดีนะครับผม
ค่ะ
อัตลักษณ์นักศึกษาของท่านโดยภาพรวมเป็นอย่างไรบ้างครับ
นักศึกษาของเรานะคะค่ะก็มีความรู้มีความสามารถนะคะในการทำงานนะคะจากที่ได้เก็บข้อมูลนะคะในการสอบถามนักศึกษานะคะนักศึกษาของเราเมื่อจบไปเป็นบัณฑิตแล้วเป็นบัณฑิตแล้วเนี่ยนักศึกษาของเราเนี่ยก็ไปทำงานนะคะไม่ใช่เฉพาะในในประเทศไทยอย่างเดียวนะคะก็ทั้งทำงานที่ต่างประเทศด้วยค่ะ
ครับสิ่งที่เป็นความมุ่งมั่นหรือว่า Quick Win ในสมัยของท่านเป็นอย่างไรบ้างครับ
มหาวิทยาลัยของเรานะคะก็มีโครงการในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของมหาวิทยาลัยดิจิทัลนะคะเพื่อที่จะพัฒนาในเรื่องของระบบการเรียนการสอนนะคะ มีแพลตฟอร์มในการเรียนการสอนที่ทันสมัยนะคะ สร้าง infrastructure นะคะให้กับ รองรับในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนแล้วก็ในเรื่องของ การจัดการเรียนการสอนในห้องเสมือนจริงนะคะเพื่อให้นักศึกษาของเราเนี่ยได้มีความรู้มีความสามารถและมีคุณภาพนะคะที่จะออกไปทำงานในสถานประกอบการหรือเป็นผู้ประกอบการเองในอนาคตและก็ในสิ่งที่เกิดนวัตกรรมที่ทันสมัยจะต้องเกิดจากที่สถาบันการศึกษาก่อนค่ะ
ครับสุดท้ายนี้นะครับผมขอให้ท่านได้แสดงความยินดีกับบัณฑิตใหม่ในวันนี้ด้วยครับ
ค่ะก็ในวันนี้นะคะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะคะทุกๆท่านเลยนะคะที่ที่วันนี้ได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรแล้วก็หวังว่าสิ่งที่นักศึกษาหรือบัณฑิตของเราของสวนสุนันทาทุกคนนะคะได้ตั้งปณิธานเอาไว้ว่าเมื่อจบการศึกษาแล้วจะต้องมีงานทำที่ดีจะต้องเป็นผู้ประกอบการที่ดีนะคะก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็มีความสุขในการทำงานและมีความก้าวหน้าในการทำงานแล้วก็ มีธุรกิจที่ดีนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนต่อๆไปให้มีความสุขและก็มีความเจริญตลอดไปค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณท่านอธิการบดีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทารองศาสตราจารย์ดรชุติการศรีวิบูลย์ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
สำหรับวันนี้สวัสดีครับ